สวัสดีค่ะ เสื้อคอปีนนะคะ ออก กลมๆนะคะ เข้ารูป แยกชิ้น ซิปหลังนะคะ แขน จะเป็นสี่ส่วนก็ได้แขนยาวก็ได้นะคะ แขนจีบ จะมีผ่านะคะ เป็นแขนบาน ซิปหลังค่ะ ทำอยู่ที่ไซส์ M นะคะ แม่แบบไซส์ M อก 36 นิ้ว อกจริง 32 นะคะ บวกหลวม 4 นิ้ว เป็น 36 เป็นงานปิดเกล็ดวงแขน ปิดเกล็ดไหล่เต็มนะคะ ปรับไหล่เรียบร้อยเสื้อไม่หงายหลัง แม่แบบไซส์ M นะคะ EP ที่ 253 เพื่อนๆไปสร้างแม่แบบออกมาก่อนได้เลยนะคะ ช่างลงไว้ทั้งหมด 8 ไซส์ ความยาวเสื้อตามต้องการนะคะ สะโพกล่าง สะโพกบน แบ่งครึ่งได้เลยค่ะ 5 เซน ด้านข้างขึ้น 1 เซน ด้านหน้าลง 1 เซน โค้งมาค่ะ คอเป็นงานแยกชิ้นนะคะ แยกชิ้นมาทางบ่าหน้า จากบ่าหน้าขึ้นมาประมาณเซนครึ่ง ให้เขาออกโค้งนิดๆนะคะ ไม่เอาเส้นตรง ให้มีโค้งนิดๆ มาร์กตรงยอดอกค่ะ มนนิดนึงค่ะ เขาจะได้ไม่เป็นมุมแหลม ความลึกของคอนะคะ ตามต้องการได้เลยนะคะ อันนี้ไซส์ M ไซส์เล็กนะคะ จากมุมคอลงมา 9 เซน ตีตรงๆมาค่ะ จากเส้นกลางหน้าวัดเข้ามาประมาณ 7 เซนครึ่ง อันนี้คือความกว้างนะคะ ถ้ากว้างมากกว่านี้ก็ได้นะคะ จากความลึกเนี่ยเราขึ้นมาประมาณ 4 เซนครึ่ง เราก็จะโค้ง เขาจะออกโค้งๆ ตรงข้างคอ วัดเข้าเซนครึ่ง วัดออก 2 เซน ตีเป็นมุมฉากนะคะ วางเป็นมุมฉาก ดูในส่วนของคอหลัง จับจุดเส้น ข้างคอเป็นเกณฑ์ค่ะ ติ๊ก จากปุ่มคอหลังลง1เซน ตีตรงๆมาก่อนค่ะ เป็นซิปหลังนะคะเราวัดเข้าครึ่งเซน หัวซิปเขาจะได้ไม่กระดกขึ้นนะคะ ได้แล้วก็ตีมาประมาณเส้นอก เส้นในนะคะคือเส้นซิป ได้แล้วก็โค้งคอหลัง วัดค่ะคอหลังตั้งสายวัดนะคะ9เซน เราก็มาวัดค่ะ9เซน ทำอบคอนะคะ2เซน วัดคอหลังใหม่ค่ะ9เซน วางเป็นมุมฉากนะคะ4เซน โค้งมาค่ะ ตอนนี้เราก็จะโค้งให้มารับกับจุดนี้นะคะ ลงมาประมาณ2เซนครึ่ง เราก็เริ่มโค้งเลยค่ะ แต่งนิดนึงค่ะให้เขาแบบ กลมกลืน ปิดคอนะคะ จากอกสูงมาที่ปุ่มคอ ปิดมาที่1เซนค่ะ เป็นงานทบด้านหน้านะคะซิปหลัง หรือด้านหน้าจะ เป็นกระดุมห่วงก็ได้นะคะ ปิดวงแขน ปิดเกล็ดไหล่ ได้แล้วก็แต่งนิดนึงค่ะ ให้เขากลมกลืนกันนะคะ จะเป็นห่วงก็ได้หรือจะเป็นเจาะลังก็ได้นะคะ อันนี้คือเส้นกลาง หรือจะไปซิปหลังก็ได้นะคะ เป็นแขนจีบ อันนี้เป็น ชิดคอนะคะ จะขึ้นเซนหนึ่งเซนครึ่ง2เซนก็ได้นะคะ ช่างขึ้นเซนครึ่ง เพราะว่าเขามีเนื้อที่ของไหล่นะคะ ตีมาที่บ่าหน้า ตัดแยกชิ้นได้เลยค่ะ ตรงคอ ตัดแล้วก็ขึ้นดูกับหุ่นนะคะ ส่วนมากคอแนวเนี้ยของช่างนะคะ ใส่10 ปีคอก็ยังไม่ล้มนะคะ ต้องเสริมให้ลูกค้านิดนึง ก็จะเสริมแข็งนะคะ ผ้าแข็งตัดแบบพอดี เสริมมาประมาณนี้ เขาก็จะตั้งข้างหลังนะคะ ไม่มีการล้ม ก็คือจะมีสาบเนี่ยจะเป็นผ้ากาวไปก่อน1รอบ เสร็จแล้วก็ตัดพอดีเลยนะคะ เป็นเคมีกาวหรือจะเป็นขอบกระโปรงก็ได้ตัดพอดี แล้วก็มากดกับที่สาบนะคะ กดรอบแล้วก็หลบ ตรงเนี้ยเขาก็จะตั้งแบบ ไม่มีล้มเลยนะคะ เพราะถ้าเสริมไปเนี่ยเขาก็จะสวยตลอด อันนี้เป็นปีนแบบกลมไม่กว้างมากเท่าไหร่นะคะ สำหรับไซส์เล็ก สำหรับแบบว่าผู้ใหญ่ ที่แบบคอเล็กๆนะคะ ที่ไซส์เล็กที่ผอม เพราะว่าช่วงด้านคอเนี่ยก็จะไม่ค่อยมีเนื้อ จะปิดช่วงด้านคอนะคะ สำหรับจะเป็นเสื้อที่ออกงานก็ได้ปิดคอไม่ให้เห็นเนื้อตรงคอ ตรงส่วนนี้ก็จะเป็นใส่สร้อยได้นะคะ โชว์ได้เพราะก็จะกว้าง อันนี้ก็ไม่กว้างเท่าไหร่นะคะ กลางๆ ก็จะประมาณแนวนี้ขึ้นหุ่นดูค่ะ ตอนนี้ดูในส่วนของชิ้นหลัง งานเข้ารูปแยกชิ้นนะคะ ตรงเอว ลง1เซน ปิดตายค่ะ ถ้าเป็นงานแยกชิ้นหรือว่าซิปหลังนะคะ ของช่างจะปิดทุกตัวนะคะ ปิดตาย ปิดเพื่อที่จะดึงเส้นกลางหลังให้เขาตึงนะคะ ไม่ให้เขาเหลือย่น ถ้าปิดแล้วเราก็ต้องเปิดนะคะ เพราะว่าความยาวเสื้อเนี่ย เขาจะหายไป ถ้าเป็นชุดเดทไม่ต้องนะคะ เพราะว่าเขายาว เราก็ ขึ้นจากเส้นสะโพกเล็กมานิดหนึ่งก็ได้ค่ะเพราะว่าเสื้อสั้น ถ้าเสื้อยาวเราก็ตัดเส้นนี้ได้เลยนะคะ ปิดไป1เซนก็แยกมา1เซนค่ะ ช่วงไหล่นะคะขึ้น เท่ากับด้านหน้าเซนครึ่ง เรียบร้อยนะคะเส้นในคือเส้นซิป แยกชิ้นก็แยกไปได้เลยค่ะ ไปบ่าหลัง ขึ้นมานิดนึงก็ได้ค่ะเพราะว่าไซส์เล็กเขาไม่ค่อยมีเนื้อ ดูในส่วนของแขน แขนแยกจีบหัวแขนช่างมีลงไว้แล้วนะคะ ความยาวของแขน จะเป็นประมาณ4ส่วน เราจะวัดทิ้งไป1นิ้วนะคะเพราะว่าจีบเขาจะตั้ง ความยาว4ส่วนก็ประมาณ17นิ้ว ตีตรงๆมาค่ะ ตอนนี้ความบาน โค้งขึ้นประมาณ1เซน ถ้าอะไรที่เป็นการตัดมุมแบบเนี้ยเขาจะแหลมนะคะเราต้องโค้งขึ้นนิดหนึ่งเขาจะทิ่มลง ตอนนี้ก็ดูว่าบานเท่านี้พอหรือยังนะคะ อันนี้บานประมาณ บางคนไม่ชอบบานนะคะ18นิ้ว อันนี้คือ9นิ้วนะคะ ก็จะประมาณนี้เราก็วัดดูได้เลยค่ะเนี่ย ถ้าไซส์เล็กนะบางคนก็พอแล้วแต่ถ้าชอบบานนะคะแบบออกงานเราก็สามารถแยกได้อีกนะคะ วัดลงมาประมาณ3เซน หรือถ้าตอนที่แยก จีบหัวแขนนะคะใช้เส้นที่ตัดเดียวกันได้เลยนะคะ แยกทั้งบนทั้งล่างได้เลยนะคะ ตัดเส้นกลางค่ะ เพิ่มความบานอีกนะคะสำหรับแบบชอบบาน อันนี้กะได้เลยนะคะ อันนี้ประมาณ20นิ้ว 20 นิ้วก็พอแล้วนะคะสำหรับไซส์ M ประมาณนี้ จับตรงนี้เท่ากันค่ะ แบ่งครึ่งเส้นกลางตีเส้นกลางมาเลยค่ะ ตอนนี้จะผ่าตรงหน้าแขนนะคะ ใช้ชิ้นหน้าวัด ข้างมาได้เลยนะคะผ่าตรงหน้าแขนก็ประมาณเส้นที่คัดเนี่ยนะคะ ตีตรงๆมาเลยค่ะ จะลงมาประมาณ เย็บ ล็อกนะคะ ประมาณ4นิ้ว ตรงนี้ก็ผ่าแหวกไปเลยนะคะแยกชิ้น แยกชิ้นเลยนะคะ ตรงผ่าเนี่ยเผื่อผ้านิดนึงเขาจะได้มีแรงในการพับนะคะเขาจะได้แบบไม่เป็นคลื่น เผื่อผ้าสำหรับพับเข้าไปนิดนึง ประมาณนิ้วครึ่งก็ได้ค่ะ เขาจะได้มีแรงจะได้เป็นดิ่งตรงๆนะคะ ข้างนี้ก็เหมือนกันค่ะ ก็เรียบร้อยนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่างจูด้วยค่ะขอบคุณค่ะ